นอนกลางทางเลยดูสิเต็มถนนไปหมดเจ้าดำไม่เคยกลัวรถกลัวเรือเลยนะดูสิ ชอบอยู่กันกลางถนนเป็นอะไรไม่รู้ข้างถงข้างทางแอบอยู่ตามรถตามอะไรก็ไม่ยอมแอบกันนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะทำไมหมาแมวเขาชอบนอนกลางทางข้างทางอย่างเงี้ย แล้วเวลารถมาก็ไม่ค่อยอยากจะหลบกันด้วยนะเหนื่อยใจกับพวกเขาจริงๆเลยดูสิวิ่งข้ามไปข้ามมาป้ามาให้ข้าวทีไรนะ แมวก็จะวุ่นวายรถก็จะเยอะเยอะวิ่งไปไม่แทบจะไม่ขาดสายเลยรถนะนะ เดี๋ยวคันนั้นปืดไปเดี๋ยวคันนี้ปืดมาขับก็เร็วๆกันทั้งนั้นเลยนะไอ้เจ้าแมวก็ไม่มีกลัวรถกว่าจะให้ข้าวเสร็จในป้าหัวใจจะวาย กั้นหายใจแล้วกั้นหายใจอีกป้าก็มาแอบดูเจ้าขาวดำก็ไม่เห็นเลยอ่ะป้าห่วงเขามากเลย ยังไงพรุ่งนี้ป้าก็จะรีบเอาแม่เข้าไปทำหมันให้เร็วที่สุดอ่ะกลัวเขาจะอดนมเป็นอะไรไปก่อนเนาะ ก็มาให้ข้าวเจ้าดำคอขาว ดำคอขาวเขาจะอยู่ตรงนี้ แปลกไอ้บ้าไอ้เจ้าดำคอขาวนี่ก็นะอยู่ใกล้ๆกันก็ไม่ไม่ถูกกันนะ กับเจ้าดำเจ้าหัวโตอ่ะ เจ้าหัวโตชอบมาแกล้งมาแกล้งน้อง เป็นไรเขาทำหมันแล้วไงเขาไม่ใช่สาวๆเจ้าหัวโตก็เลยไม่ชอบ หัวโตเห็น ก็โก่งตัวใส่เลยนะเห็นเจ้าดำคอขาวเนี่ยเจ้าหัวโตอ่ะ ไม่เอาไม่ไม่ชอบน้องเลยชอบเกเร เดี๋ยวนี่เขาเป็นนอนเฝ้า เจ้านางน้อยอยู่ตอนนี้เจ้านางน้อยก็เขาก็ยังมีกลิ่นอยู่มั้งสงสัยเพราะว่าเขาเพิ่งทำหมันไปเนาะ อีกไม่นานเดี๋ยวเขาก็ต้อง แบบไม่ชอบเหมือนเหมือนเจ้าเนี่ย เพราะว่าเขาไม่มีกลิ่นสาวๆแล้วไงเขาก็เขาก็อาจจะ ไม่ชอบใจ อาจจะแกล้งน้องเหมือนกัน นี่ดำคอขาว แยกกันกิน ส่วนเจ้าดำหัวโตเจ้าสามสีกับเจ้าส้มก็จะมากินใต้ต้นมะพร้าวเหมือนเดิมต้องแยกออกมากินข้างนอกก่อนนะตอนนี้เพราะว่าถ้าไม่มีฝนป้าก็อยากให้ออกมากินนอกบ้านหน่อยเพราะว่ามดมดมันเข้าบ้านเขามดแดงอ่ะ เกรงใจเขาอยู่นะ ก็ให้เขามากินข้างนอกแล้วกันเนาะ ป้าก็มานั่งฉีกไก่ให้นี่เจ้าสามสีก็มา เจ้าส้มก็มาวันนี้ครบทีมจ้า เจ้าส้มก็มาเจ้าส้มนี่ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะบางทีมาเขาก็จะอยู่แบบ บนบนหลังคาไม่รู้เขาแอบลงมากินเขาคงจะแอบมากินเลยเนาะเพราะว่าป้ามีอาหารเม็ดแล้วก็ฉีกไก่เนี่ยป้าก็ฉีกเผื่อทุกวันนะฉีกเหลือกินให้เหลือทุกวันน่ะ ก็เผื่อๆพวกนี้เขาจะลงมาไง พวกนี้เขาจะลงมากินมากินตอนกลางคืนตอนที่ป้ากลับแล้วเงี้ยป้าก็จะเผื่อเอาไว้ทุกวันเลย เจ้าสามสีเจ้าส้มเนี่ยไม่รู้มากินกันทุกวันหรือเปล่าแต่ว่าป้าเนี่ยเพิ่งจะเจอเขาบางทีเจอเขาก็อยู่บนหลังคาไม่ลงมามั่ง เพราะว่าเขาจะกลัว แมวเจ้าของบ้าน แมวเจ้าของบ้านตอนนั้น เขาเคยหลุดแล้วก็ไล่ไง ไล่พวกเนี้ยโอ้โห ไล่เอาเป็นเอา เอาจริงเอาจังเขาก็เลยกลัวกันมากไม่เลยไม่กล้าใกล้เลย เจ้าส้มนี่เขาก็คงได้กินข้าวตลอดแล้วเนาะเพราะว่าเขาอ้วนเนาะเขาไม่ได้ผอมนะป้าไม่ไม่เห็นเขามากินข้าวแต่เขาก็ไม่ผอม เขาก็ถ้าเขาไม่มาแอบกินข้าวของป้าเขาก็คงไปกินข้าวที่อื่นมา คงมีที่อื่นเขาเลี้ยงมาด้วยแหละ เจ้าสามสีเจ้าส้ม ไม่ผอมเลยนะ อ้วน ดูดิตูดเบลอเลยแต่ละตัว แต่เขามาเขาก็อยากหิวไก่อะมาก็ร้องร้องคือเขาหิวไก่ แต่เขาคงป้าว่าเขาคงแอบมากินทุกวันนั่นแหละ ดึกๆอ่ะเขามากินได้เขาปีนข้ามไปข้ามมาหลังคา ระหว่างบ้านบ้านนี้กับกับหลังข้างหลังอ่ะเขาข้ามไปข้ามมาง่ายๆเลยกระโดดข้ามกำแพงได้เลย เจ้าส้ม กินใหญ่ ไม่เห็นมากินนานเลยป้าไม่เห็นเขามากินข้าวนานหลายวันละ ไม่ค่อยลงมาไม่กล้าลงมาอยากจะลงมาเหมือนกันร้องอยู่บนหลังคานู่นน่ะ ไม่ยอมลงมา แต่ดึกๆคงจะแอบลงมาอยู่แหละส้มเนี่ย ร้องอย่างเดียวชอบร้องร้องเก่งมาก ถ้าเขามานี่โอ้ยเสียงนี่ร้องตลอดตั้งแต่มายันกลับอะ ร้องไม่รู้ร้องอะไรนักหนาร้องเก่งเก่ง ตัวอื่นไม่ร้องนะตัวมุงตัวเมียเขาก็ไม่มีใครร้องอ่ะมีเจ้าส้มเนี่ยร้องเก่งมาก สามสีนี่ก็เงียบเขาก็ไม่ค่อยอะไรอ่ะ เจ้าส้มนี่ร้องแล้วก็ไม่ให้จับด้วยไม่ให้ใกล้ ขี้กลัวแต่สามสีนี่ไม่กลัวป้าเลยนะให้จับให้เกาได้ ไม่คุ้นมือเจ้าส้ม แต่วันนี้พี่หัวโตของเราอร่อยอร่อยเป็นพิเศษเลยของโปรดเขาล่ะโอ้โห กินงับงับงับเลย วันนี้ได้กินอาหารกระป๋อง โอ้ยเขากินแบบคือสบายใจเขาไม่ต้องเคี้ยว ทุกวันเขาจะเคี้ยวไก่เอียงซ้ายเอียงขวาเขาฟันไม่ค่อยดีนะ เอียงซ้ายเอียงขวาวันนี้กินอาหารกระป๋องงับเอางับเอาดูสิ โอ้ยอย่างอร่อยเลยกินกินเยอะ กินจนพุงกลางเลยเนี่ยป้าให้เยอะเลยนะพี่หัวโตเนี่ย ป้ารู้ว่าเขากินจุป้าให้เขาเยอะ เขากินไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเกือบครึ่งอ่ะไม่ครึ่งอ่ะเกือบครึ่ง เนี่ยเขานั่งกินของเขานานแล้วเนี่ยป้าไปถ่าย ถ่ายเจ้าสามสีกับเจ้าส้มอยู่เนี่ยดู นี่ พี่เขากินเยอะอร่อย ชอบเขาเคี้ยวง่ายไง เขาตัวเป็นแมวตัวใหญ่แต่เขาก็ฟันไม่ค่อยดีเนาะเขาอายุเยอะแล้วดูหัว โอ้ยสมบุกสมบันมากขรุขระน่าดูหน้าตามุลูมุทู่มากเลยพี่ไอพี่หัวโตเอ้ย อืมน่าสงสารเขาเนาะ กว่าจะมาสภาพเนี้ยโดนกัดไม่รู้กี่ทีเนี่ย หน้าปูดหน้าบวมหมด โอ้ยเขาก็ยังเก่งนะเขาก็ยังสู้ชีวิตมาได้นานมาก ตั้งแต่ป้ามาอยู่นานเหมือนกันนะเขา ไปตีกับคนโน้นทีตีกับคนนี้ทีคุมหลายซอย พี่ดำหัวโตอ่ะ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ ไม่งั้นดูดู ดูหน้าตาเขา เนี่ยคือหลักฐาน <laughs> โอ้ยเดินสายตูดดีใจ แม่นางน้อยสายตูดดีใจรอวิ่งมารอนะ เห็นป้าเขาบอก เอ้เจ้าของบ้านเขาบอกมานั่งคอยทุกวันทุกวันมานั่งชะเง้อคอย คอยป้า นี่พอป้ามาโอ้ยวิ่งสายตูดนำหน้าดีใจ พามาตรงเนี่ยที่กินข้าวเขา เนี่ยพาป้าเดินเข้ามา นี่ ฉลาดนางน้อยอ่ะ เขาฉลาดนะ พาวิ่งนำหน้ามาเลยเขาก็มาบอกว่าแม่ มาเทข้าวให้หนูได้แล้วอันนี้ข้าว ก็ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วป้ามาเทไว้เขาก็ไม่กินแล้วนะเพราะว่ามันเซ็งแล้วป้าก็ไปล้างมาเรียบร้อย ล้างมาแล้วก็ ฉีกจะฉีกไก่ให้เขา ไว้กินกลางคืน แต่จากพรุ่งนี้ไปป้าจะมาให้เขาตอนเย็นทีเดียวแล้วเพราะว่า เขากินเหลือเขากินนิดๆหน่อยๆเขาก็เหลือเหลือป้าอยากให้เขากินอาหารเม็ดเยอะๆงั้นป้าก็จะได้มาให้ อาหารพวกไก่พวกอาหารกระป๋องเนี่ย ตอนกลางคืนเวลาเดียวแล้วนางน้อยเนี่ยแต่อาหารเม็ดป้าจะเทเผื่อไว้เลยเผื่อไว้ทั้งวันเลย ให้เขาได้กินทั้งวันเลยก็กินนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยกินเลยนางน้อยเขาเลือกกินอยู่นะ กิน เขากินหลายอย่างเขากินเจ้าของบ้านเขากินอะไรเขาก็ไปขอกินเขาก็ให้กินนะกินปูอัดกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กินหมดกินกับเขาไป ทั่วแต่ป้ามองดูตูดแล้วรู้สึกว่าจะท้องเสียแน่ๆแล้วตูดแดงมากเลยนางน้อยเนี่ย แล้วก็มาบ้านน้ำบ้านน้ำป้าก็เทอาหารเม็ด ไว้เพราะว่า แม่ดำแม่ดำ แม่ดำนี่หายไปสองสามวันแล้วนะ เอ่อเจ้าของบ้านเขาก็ยังพูดเลยนะว่า แม่มันหายไปอ่ะไม่รู้มันไปไหนป้าก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะไปคลอดลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่า มันก็ท้องโตเหมือนกันนะเจ้าดำแม่ดำอ่ะ น่าป้าป้าคิดว่ามันคงไปคลอดลูกแหละคงไม่เป็นอะไรหรอกเนาะเพราะว่าเขาอยู่มานานแล้วเขาคง เอาตัวรอดได้อ่ะ เจ้าส้มเจ้าส้มก็ยืนมาคอย ทีแรกเขาไม่ได้มานะเจ้าส้มอ่ะเขา เขาทำป้าเห็นแล้วป้ามองเห็นแล้วว่าเขาอ่ะ ทำท่าเดินขึ้นเดินลงตรงตรงที่ตึกไอ้นู่นน่ะ ป้าเห็นป้าก็เลยเดินไปรับเพราะว่าเขากลัวหมา ตรงซอยตรงทางวิ่งผ่านมาเนี่ยหมาเขาจะนั่งจ้องอยู่เลย แล้วบ้านน้ำอ่ะเขาเป็น เป็นทางตรงมา เขามองออกมาจากในบ้านน้ำอ่ะมองไปเขาจะเห็นหมานั่งอยู่ นั่งเฝ้าเลยมันนั่งจ้องเลยนะพอพวกไอ้เจ้าดำซ่าแม่เจ้าดำออกมาเนี่ยมันจะวิ่งกรูใส่เลยมันจ้องจะกัดอยู่ บ้านหมาบ้านนั้นน่ะสามสี่ตัวนี่เจ้าดำซ่ากับแม่ก็ยังไม่ออกมาเลยนะป้าเทข้าวเสร็จแล้วป้าจะเดิน ป้าก็ต้องเดินไปเรียกไปเรียกตรงบ้านน้ำเพราะว่า เขาถ้าเห็นหมานั่งอยู่เขาจะไม่ออกมาไม่กล้าออกมาเลยเขาน่าจะกลัววิ่งไม่ทันนะเขาเคยน่าจะต้องโดนไล่หลายทีแล้วแหละเนี่ยก็เลยเข็ดกันนะนะ ป้าก็ต้องไปเรียก ไปเรียกหา เรียกเสร็จป้าก็ต้องไปอุ้มมาละ เจ้าดำซ่า ไม่กล้าออกมานั่งเห็นนั่งนั่งจ้องอยู่ตรงนั้นนะแต่ไม่กล้าออกมาถึงป้าก็โยนเข้าไปข้างในเลย แล้วก็เดินไปเรียกแม่เขาอีกทีหนึ่ง ลองไปเรียกแม่เขาดูซิว่าวันนี้เขาอยู่บ้านเปล่า แม่ดำเนี่ย รู้ว่าไปคลอดลูกแล้วก็ไม่รู้แต่ไม่รู้ไปคลอดอยู่ไหน คราวที่แล้วเขาก็คลอดอยู่ตรงบ้านน้ำนะ อืมแต่ว่างวดเนี้ย ไม่เห็นสามวันแล้วแล้วก็ไม่ เจ้าของบ้านเขาก็บอกไม่เห็นแม่มันเลยอ่ะ ป้าเดินไปตามก็ไม่เจอไปเรียกหาก็ไม่เจอไม่ออกมา คงไม่ได้คลอดอยู่แถวนี้เนี่ยไม่ได้คลอดอยู่บ้านน้ำแน่ๆน่าจะคลอดอยู่ บริเวณใกล้ๆเคียงนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองมาหาอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เลยได้กินกับเจ้าดำซ่าแล้วก็เจ้าส้ม เดี๋ยวแม่เขาเดี๋ยวเขาก็หิวเขาก็วิ่งมากินนะเนาะเพราะว่าป้าเทอาหารเม็ดไว้ ไอ อาหารเปียกกับไก่ ก็น่าจะยังอยู่อ่ะไอสองตัวนี้ก็กินไม่หมดหรอก เดี๋ยวแม่เขาก็มาเก็บ ทีหลังเนาะ เดี๋ยวพอเขาให้นมให้อะไรลูกเสร็จเขาก็ต้องมาเก็บมากินแหละเพราะว่าแม่ ลูกอ่อนให้นมลูกเขาต้องหิวข้าว วันนี้นะป้า เอาเจ้าดำเจ้าดำแม่ลูกอ่อน ไปทำหมันแล้วนะจ๊ะ ทนไม่ไหวสงสารเขาสงสารเจ้าขาวดำลูกของเขาอะเขาไม่ให้จับเลยแล้วเขากลัวมากแล้วเขาแอบอย่างเดียวเลยขนาดร้องยังไม่กล้าร้องป้ายังกลัวว่าเขาเขายังอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่าป้าห่วงมาก เจ้าลูกลูกชายเขาที่เหลือตัวเดียวอะ เนี่ยป้าก็เลยต้อง ลุงเขาสงสารนะเขาก็เลยออกทุนออก ออกให้บอกว่าไปทำให้มันเถอะสงสารมันเดี๋ยวลูกมันจะเป็นอะไร เขาคอยกินนมเขายังตัวเล็กมากอยู่เลย น่าจะเกือบเกือบ สองเดือนกว่าๆแล้วแหละแต่ว่า เขาเขาพิการนะเนาะเขาตัวเล็กเขาออกมากินอะไรไม่ได้เขากินได้แต่นมแม่ แล้วป้าคนเจ้าของบ้านเขาก็เล่าให้ฟังว่าเจ้าดำเนี่ยเขาไปคาบนกคาบอะไรมาให้ลูกเขากินโอ้โหบางทีนกพิราบตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะมาฉีกกินใต้รถแกอ่ะพาเอาคาบมาให้ลูกเขากินนะถ้าแม่ไม่หาไม่หามาให้เขาก็ไม่ได้กินเพราะว่าเขาขาพิการ แต่เจ้าดำเอ่อลูกสาวเขาที่ว่าพิการเหมือนกันน่ะเขาเห็นพี่ๆออกไปกินอาหารเม็ดเขาก็วิ่งตามออกไปกินเนาะ เลยวันนี้ป้าไปเจอ คนคนที่เขาเลี้ยงเจ้าส้มอ่ะเอ้ยไม่ใช่เจ้านางน้อยแกเล่าให้ฟังว่า ไอ้คนที่ว่ารถชนเจ้า ลูกเจ้าดำเนี่ยก็อยู่หลังข้างบ้านแกนี่แหละแกบอกว่าเขาขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วมันก็วิ่งมุดเข้าไปในล้อมอเตอร์ไซค์อ่ะสะบัดเพราะว่าแมวมันตัวเล็กกันเนาะมันก็เลยกระเด็นปลิวออกไปแล้วก็ชักเลยก็ก็ไปเลย เนี่ยลูกเจ้าดำน้อยเขาหิวข้าว ขาเขาพิการไง เขาได้ยินเสียงรถมาเขาตกใจเขาวิ่งกลับมาพอดีเข้าล้อรถเลยเขาก็เลยจากไปดาวแมวก่อนเนาะหมดเวรหมดกรรมไป เฮ้ยเจ้าดำเอ้ย ไม่ต้องมีอีกแล้วนะลูกนะ แม่ทำหมันให้แล้วนะ ลุงกับป้าทำหมันให้แล้ว ไม่ต้องลำบากไม่ต้องมีลูกมาให้พี่กงพิการ ให้ทรมานอีกแล้วนะลูก เลี้ยงเจ้าขาวดำให้โต และป้าก็ยังต้องมาให้ข้าวให้น้ำเขาอยู่ เจ้าขาวดำมาเขาไม่ออกมากินข้างนอกป้าก็จะขออนุญาต เจ้าของบ้านเขาว่าเอาข้าวให้เอาไปวางไว้ในบ้านให้เขาด้วยเพราะว่า เขาออกมากินไม่ได้ แล้วออกมาก็กลัวจะโดนรถชนเหมือนพี่สาวเขาอะเนาะ สงสารมากน่าสงสารจริงๆนะ เกิดมาเป็นแมวแล้วยังพิการอีกโอ้ย อาภัพจริงๆเลยสุดยอดเลยชีวิตแกดำเอ้ย ไม่เป็นไรแม่ก็ยังอยู่ทั้งคนเนาะแม่จะช่วยดำนะแม่จะให้ข้าวดำตลอดไปนะลูก ชมคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตน์ด้วยนะคะ